การใช้งานเมนูลงทะเบียน เมนูลงทะเบียนเป็นหน้าจอสำหรับให้นักศึกษาลงทะเบียนวิชาเรียน ในตามช่วงเวลาที่ทางวิทยาลัยกำหนด ตามปฏิทินการศึกษา มีขั้นตอนดังนี้ หมายเหตุ ข้อมูลที่จำเป็นจะมีเครื่องหมายดอกจันกำกับอยู่ ส่วนข้อมูลอื่นๆ จะกรอกหรือไม่ก็ได้ เริ่มต้น ในแถบรายวิชาที่ต้องการลงทะเบียน ในส่วนของการบันทึกรายละเอียด รหัสรายวิชา ให้คลิกปุ่มค้นหา ระบบจะแสดงหน้าต่างใหม่ขึ้นมา กรณีมีข้อมูลจำนวนมาก ผู้ใช้สามารถใส่คำค้นหาในชื่อวิชา เช่น เภสัชกรรมแผนไทย1 แล้วคลิกปุ่มค้นหา และคลิกเลือกข้อมูลที่ต้องการ ลงทะเบียนแบบออดิต เป็นการลงทะเบียนเรียนรายวิชาที่มิใช่วิชาบังคับของหลักสูตร โดยไม่นับหน่วยกิตเป็นหน่วยกิตสะสม โดยในการวัดและประเมินผลรายวิชาที่ลงทะเบียนออดิต จะได้รับสัญลักษณ์ S หรือ U คือ เป็นที่พอใจหรือไม่พอใจผู้สอนเท่านั้น ในที่นี้คลิกเลือกไม่ เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้ว ให้ผู้ใช้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล แล้วคลิกปุ่มบันทึก ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลลงฐานข้อมูล และแจ้งผลกลับมาว่า จัดการเพิ่ม แก้ไข ลบ ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เป็นแถบสีเหลือง ส่วนข้อมูลที่บันทึกได้จะแสดงในส่วนของการแสดงผลด้านล่าง เนื่องจากในการลงทะเบียน จำเป็นต้องลงทะเบียนให้จำนวนหน่วยกิตที่ลง ต้องมากกว่าหน่วยกิตขั้นต่ำ แต่ต้องไม่เกินหน่วยกิตสูงสุดที่ลงได้ เนื่องจากหลักสูตรของนักศึกษาคนนี้มีหน่วยกิตขั้นต่ำ 9 หน่วยกิต เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องทำการบันทึกวิชาเพิ่ม ในที่นี้จะเลือกวิชาฟิสิกส์และเคมีทั่วไป เพื่อทำการบันทึกตามลำดับต่อไป หลังจากบันทึกเรียบร้อยแล้ว ในส่วนด้านล่างของการแสดงผล ให้ผู้ใช้คลิกปุ่ม ตรวจสอบรายการลงทะเบียน ระบบจะแสดงผลการตรวจสอบว่าผ่านหรือไม่ ถ้าผ่านจะมีเครื่องหมายถูกสีเขียว จากนั้นให้ทำการคลิกปุ่มเข้าสู่การยืนยันการลงทะเบียน ระบบจะแสดงหน้าจอการยืนยันการลงทะเบียน เมื่อตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลแล้ว ให้ผู้ใช้คลิกปุ่มยืนยันการลงทะเบียน ต่อจากนั้นจะพบกับหน้าจอยืนยันการบันทึกการลงทะเบียน ในที่นี้คลิกปุ่มโอเค จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอผลการลงทะเบียน ผู้ใช้จะพบกับปุ่ม ดูผลการลงทะเบียน เพื่อดูผลการลงทะเบียน และปุ่มย้อนกลับ เพื่อกลับสู่หน้าจอลงทะเบียน ในที่นี้ให้คลิกปุ่มย้อนกลับ เพื่อกลับสู่หน้าจอลงทะเบียน